ใส่โยกครับใส่โยก หันหน้ามาเลย หันหน้ามายิ้มด้วย แล้วก็โยกด้วย
ถ้าฟินเลย
สูบยางพาราครับ
สายชนเขตนะครับสายตรวจโคบัง นะครับแล้วก็บังเอิญมีความไม่ มี เหตุจำเป็นต้องถือไม้นิดนึง เรียนให้ทราบว่าเราเบิกหน้าเครื่องขยายเข้ามา การเบิกค่าเครื่องขยาย
50 ที
แต่ไม่มีเครื่องขยาย ก็เข้าใจนะเข้าใจ เลยมันจะเป็นต้องมี สภาพออกมาเป็นเช่นนี้ ก่อน
เฮ้ยแข็งเว้ยเฮ้ย
ที่เราจะรู้จัก
ไหมทำให้แข็งได้อะ
นะครับ
โอ้โห ไม่มีความสามารถ
คือบังเอิญ
ทำให้แข็งได้
มีโอกาสมีประสบการณ์ในความรู้
มันคู่ควรมากกับการใช้แรง
ทางเรื่องลมบิน พารามอเตอร์
ขอบเลย
ก็เลย
ไหมสามารถทำให้แข็งได้อะ
ในอนาคตเขาจะเป็นกีฬาแห่งชาติ
ลมออก
นะครับบรรจุแล้วเรียบร้อย
เอารั่วไง
ไม่ได้ขันจุ๊บเหรอ
ก็ในเร็วๆนี้ก็
ใครขันจุ๊บบอกวะ
จะมีการแข่งขัน
เฮ้ยจุกมี แต่มันออกข้างในเนี่ย
ในขณะที่ จะ
ปิด
ตอนเนี้ย
เอาจะปิดมาปิดมา
99% มั่นใจว่าได้เรียนแน่นอน
หายแล้วไม่มีตัวปิดด้วยทำไงวะเนี่ย
โดย
เอา
ได้รับเกียรติ
น้ำลายลุงน้ำลาย
จาก
มันออกนี่เอาน้ำลายจำเพื่อ
เฮ้ยใครไปเอาไอ้ตัว
อันดับ 3ของโลก
ที่
นะครับ
ติดกระล้อไปดูที่มีขันสอนได้
มาเล่นให้
เหี้ย
ดังนั้นอันดับ3ของโลกเนี่ยมาเล่นให้กับกำแพงเพชรเนี่ย นะครับ
เดี๋ยวดูตัวขันสอนมาสิ
ก็เลยมั่นใจว่า
อย่าหัวเราะเขา
มีโอกาสพี่กับน้องเนี่ย
ใครเมียไปดูตาม
แข่งกันส่วนน้องเนี่ยไปช่วยบึงการ
รถเครื่องอ่ะ สอนมันคลายมาวะ
นะฮะน้องช่วยบึงการ
สอนข้างในมาคายครับ
กำแพงเนี่ยเราได้พี่
ตัวตามรถใครได้ที่มันมีไอ้ตัวขันสอนนะ
วิ่งมา ดังนั้นรอบชิงเนี่ยนะพี่กับน้องเนี่ยมีโอกาสชิงแล้วกำแพงเพชร
ต้องไปตามร้านปะยางให้มั้งครับ
เนี่ยมันน่าจะมีรถเครื่องใครที่มันมี
บึงการก็มีโอกาส แน่นอน
จุ๊บขันสอนน่ะ
นะครับ พื้นเพของ
ไป
ยาน นะครับยานอากาศยานคำว่าอากาศยาน เป็นยานพาหนะที่ปลอดภัยที่สุด 100% ที่สุด นะครับ ปลอดภัย 100% อากาศยานต้องปลอดภัย 100% ครับความปลอดภัย จะอยู่จาก อุปกรณ์การใช้ นักบิน ผู้ขับ มีความรู้ความสามารถแค่ไหนครับ กำลังจะบอกต่อไปว่า หนึ่ง นักบินดื้อ ถามว่าดื้อจากการที่ว่าเห็นไหมกำลังซ่อมอยู่ มันมีตำหนิมันมี นะครับสำหรับอากาศยานมันจึงปลอดภัย 100% เมื่อมีปัญหานะครับอีกอย่างหนึ่งที่มันจะได้จากการเรียน
ออกไหมขายออกก่อนขายออกก่อน
เวลาไปขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะ
ขายออกก่อน
น็อตดังตวงเนี่ยน้องต้องหาจนเจอ
ขายออกไม่มีอะไรไปคาไอ้ยางวะ
แล้วก็จัดการ
ขาย
จนให้มันเงียบ
มีทรายก็ไปคาวะ
นะครับ เยี่ยม
เดี๋ยวมีอะไรยังไม่ใช้
ยังรอต้อนรับ นักบินคนใหม่
สิบดิ
ที่จะเป็นนักกีฬา แล้ว
ว่าแล้วไอ้นี่กูบอก
ครูฝึกที่จะมาเป็น
ทำไมอ่ะ
เอาลูกศรไว้ไหนจุบไว้ไหนอ่ะ
มืออันดับ3 ของโลก แล้วก็มีทีมชาติ
เฮ้ย
นะครับที่มาสอนให้เรา
ไปแล้ว
โดยไม่ได้คิดตังค์เลย นะครับ เราไม่คิดตังค์เลย หากใครมีความสนใจที่อยากจะเป็นนักกีฬาจังหวัดกำแพงเพชรครับ
สลักใส่ยัง
อนาคต
ยังมันไม่ตรงรู
มา
ล็อกก็ไม่ตรงรู
แล้วคุณนี่เดินนะครับ
พี่ลองจะเลื่อนมาดิจะเลื่อนอยู่ไหนวะ
อันนี้ไม่ใช่ ยองๆมาไม่ใช่นั่นนะถือว่า
พี่ลองจะเลื่อนไปไหน
นี่คือใจรักอันนี้ใจรักก่อน
อันนี้ปิดอันไหน
แล
ไปจุบหลัง้
วดึงล่ม
ที่ไหน
วันที่เมื่อวันที่ 13ดึงล่มได้สวยมากนะครับ
นี่ นี่
คือ ขอสมัคร
เอาเล่นพารามอเตอร์ตอนนี้ติดทีมชาติทั้งสองคนละ และอายุน้อยที่สุดในโลก เป็นนักบินที่อายุน้อยที่สุดในโลก เอาน้องอ้ำกับน้องซีเกมเข้าแถวหน่อย
เอาที่เกมมา ส่วนที่เกมนี่
เดี๋ยวจะให้ทดสอบบินให้ดูว่าอายุ 13 ปีเนี่ยบินได้ศักยภาพได้ถึงขนาดไหน ตัวน้องซีเกมนะครับ เล่นร่มตั้งแต่อายุ 15 ตอนอายุ 15 เล่นได้1
ลูกชายผมอยู่ไหนเนี่ย
ปีบริษัทล่มจากฝรั่งเศส สนใจตัวน้อง นำตัวน้องไปอยู่ฝรั่งเศส ประมาณ1 เดือนแล้วก็ไปฝึกเล่นท่า ที่สเปนอีกครึ่งเดือน ตอนนี้คนที่เล่นท่าได้สมบูรณ์แบบที่สุด ในประเทศไทย ตัวน้องซีเกมเล่นท่าได้สมบูรณ์แบบ ไม่มีใครเหมือนเล่นใครเล่นไม่ได้ในประเทศไทยเนี่ย เล่นท่าที่ยากที่สุด มีตีลังกาบนฟ้าตีลังกาได้หมดร่มจะอยู่ข้างล่างตัวจะอยู่ข้างบน เล่นแฟตเล่นหมุนติ้วติ้วได้สบายครับ แล้วก็ ทางบริษัทร่มตอนนี้น้องซีเกมเนี่ยได้บริษัทร่มคือได้ใช้ร่มฟรีตลอดเลย ร่มผลิตมาตัวใหม่ตัวรุ่นแรกที่ผลิตสร้างกันขึ้นมาเนี่ยน้องซีเกมจะต้องเป็นคน test ให้บริษัทร่ม คนไทยเรามีคนเดียว ที่ได้โอกาส ที่บริษัทร่มจะอยู่โซนยุโรปนะครับ
มากินมา
เขาสร้างร่มมาแต่ละตัวเนี่ยต้องให้น้องซีเกมกับคนสเปนสองคน test สร้างมาสองตัวก่อนยังไม่ได้ผลิตขาย ร่มจะไม่ ผลิตขายให้น้องซีเกมกับคนสเปนเป็นคน test ผ่านละน้องซีเกมบอกว่าผ่านละ
นี่ครีมตรงนั้นไม่พ่อที่ไอ้หยิบดูว่าพ่อ
ร่มตัวนี้ผ่านละ บินได้ละ สามารถจะออกขายได้เขาถึงผลิตออกมาขาย
ไอ้หยิบมาที่
ทุกวันนี้ก็ใช้ร่มของบริษัทพารามิเนีย ตัวละแสนกว่าบาทนี่คือใช้ตลอด คือชำรุดปุ๊บก็บริษัทก็จะส่งร่มมาให้ใช้ฟรี ใบพัดพวกนี้ บริษัทก็ส่งมาให้ฟรี เล่นตอนนี้เล่นไม่เสียเงินละเริ่มแรกที่เล่นกันมาเนี่ยเสียเงินเยอะมากแต่โอกาสดีที่จังหวัดกำแพงเพชรน่ะ ตอนนี้ คือประธานชมรม มีเครื่องกับมีร่มสำรองให้สองชุดละ ใครอยากจะมาฝึกก็มาฝึกได้ แต่ตอนผมเมื่อก่อนที่ผมเริ่มเล่นกันมาเนี่ย ใช้เงินตัวเอง หมดไปหลายล้านบาท กว่าจะให้ลูกประสบความสำเร็จเพราะว่าต้องฝึกซ้อมตอนเย็น ค่าบินเนี่ย500ค่าน้ำมันเนี่ย500ละ ซ้อมกันทุกเย็นทุกเย็นเป็นปี ซ้อม1 ปีอ่ะ เย็นละ500คือเข้าแข่งอีก2 ปี กว่าจะชนะคนเขาได้ ใช้เวลานานครับเสียเงินเยอะแต่ตอนเนี้ย ก็ มีโครงการที่จะให้สร้างนักกีฬา ใหม่หน้าใหม่เข้ามา ก็ มีใครสนใจหรือเปล่าครับที่อยากจะเล่น แล้ววันนี้น้องซีเกมจะบินสองที่นั่งให้ใครอยากจะขึ้นบินเดี๋ยวเตรียมตัวครับผมมีใครอยากบ้างครับมีใครอยากบ้าง พี่จะขึ้นบินแล้วครับ
โอเค เดี๋ยวยกมือก่อน
เดี๋ยวถ่ายรูป เดี๋ยวจะให้ขึ้นบินไปเทสอากาศข้างบน ครับผมขึ้นไปกับน้องซีเกม
ทั้งหมดนี้คงไม่ทันนะพี่ต้องได้คนละครึ่งรอบ โดดลงมาเปลี่ยน
น้ำมันฟรีครับปกติจะบินขึ้นบินแต่ละครั้งนี่จะต้องเสียอยู่ละ1,500 1,500 เดี๋ยวขอคนละมากขึ้นบินด้วยนะ จะเสียค่าใช้จ่าย 1,500 2,000 2,500นะครับแล้วแต่เราจะบินนานไม่นานนะครับแต่มาตรงเนี้ยฟรี บินให้ฟรีแล้วก็บินพร้อมกับน้องซีเกมน้องซีเกมจะเป็นคนบินให้ ตัวน้องอ้ำนี่อายุบินครั้งแรกอายุ10 ขวบ ขึ้นบิน จากพื้นเนี่ยขึ้นบินไปลอยฟ้าได้10 ขวบ เป็นคนแรก เป็นคนที่อายุน้อยที่สุดในโลก ฝรั่งเราคิดว่าฝรั่งจะน้อยกว่าแต่ไม่ใช่คนไทยนะครับคนไทยอายุน้อยที่สุดที่บินขึ้นฟ้าได้แค่ 4 ปีติดตั้งแต่อายุ12ใช้เวลา1 ปีใช้เวลาน้อยมากที่จะมาติดทีมชาติ กีฬาชนิดนี้นี่พูดถึงว่าเยอะไหมเยอะ แข่งกับ ทหารตำรวจล้วนๆนะครับไม่ใช่ว่าแข่งกันคนธรรมดานะแข่งกับทหารตำรวจ ชนะมาได้ถึงติดทีมชาติ คนไทยอันดับหนึ่งของโลกคือชาติไทยเหมือนกัน ที่คู่กับโจอี้บอย ครับอันนั้นได้อันดับหนึ่งของโลก น้องซีเกมได้อันดับ3ที่2น่าจะเป็นฝรั่งเศส ก็ถือว่า เรา คนไทยเราไปไกลละ เทคโนโลยีไอ้ที่เขาสร้างมาเราสู้ได้ ความสามารถของคนไทยเราสู้ได้ ตอนนี้ก็อยากจะ มาแนะนำให้ว่า ใครสนใจ ตอนนี้น้องซีเกมเนี่ยเราทัพเรียกละ กองทัพอากาศเรียกตัวครับผมเรียกตัวไปละติดยศตาม น้องซีเกมยังไม่จบป.ตรีนะใครจบป.ตรีก็ได้ร้อยตรีละ ครับตอนนี้ก็ ยังเรียนปชอยู่ครับปชอยู่ ตามอยู่ครับก็เป็นโอกาสที่ดีอ่ะเพราะว่าเป็นกีฬาเหล่าทัพละตอนนี้กีฬาแห่งชาติก็บรรจุละเหล่าทัพก็บรรจุละแล้วก็จะมี โอลิมปิกนี่กำลังจะเข้า เอเชียนบีชเกมนี่เก่าๆละเอเชียนบีชได้อันดับที่2ของเอเชียนบีชที่ไปแข่งที่ภูเก็ตนะครับ ได้อันดับ2ตอนนี้ก็จะบรรจุเข้าไปเรื่อยๆจนไปถึงโอลิมปิกให้ได้ ทางนายกสมาคมก็ เอเชียนเกมนี่บรรจุละ ปีหน้าได้แข่งละ ครับผมมีใคร พี่โอ เดี๋ยวให้พี่โอแนะนำพื้นฐานเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ว่าเขาแข่งกันยังไง ครับวิธีการแข่งอ่ะเขาแข่งกันยังไง เอาเดี๋ยว แนะนำให้ เดี๋ยวเวลาดูในทีวีอ่ะจะได้รู้ว่าเขาแข่งเนี่ยเขาได้ คะแนนยังไงแล้วมันจะมีเป้า ว่าเราลงเป้านะฮะรอบวงมันจะ5 เมตร มันจะมีแกนกลางอยู่ตรงเนี้ยแค่ประมาณสัก 15 เซนติเมตร แกนตรงเนี้ย15 เซนติเมตรเล็กมากนะครับ นักบินจะต้องขึ้นไปบินแล้วก็ดับเครื่อง เพราะว่านักบินขึ้นไปละไปดับเครื่องอยู่ตรงเนี้ย ดับเครื่องแล้วต้องล่อนลงมา ลงตรงนี้ให้ได้แต่ส่วนมากนักกีฬาทีมชาติทุกคนน่ะจะเหยียบตรงนี้หมด จะเข้าเป้ากันหมด คือหากเป็นนักบินปกติอ่ะออกมาละข้างนอกเนี่ยหรือว่านอกสนามด้วยซ้ำไป แต่เป็นนักกีฬาหากได้รับการฝึกฝนนะจะอยู่ตรงนี้จะอยู่ในกรอบเนี่ยกรอบ5 เมตรที่ตลอด คือว่าเราขึ้นไปดับตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ landing วนมาตรงนี้ ใครเหยียบศูนย์ศูนย์มันจะมี0 0 0 1 0 2 0 3 0 4 0 5ใครไปเหยียบอ่ะเท้าไปแตะตรงกลางนี้ คนนั้นก็ได้ คะแนนไปครับเป็นอันถือว่า0 0.01 0.02ใช่ไหม คนเนี้ยจะได้ที่หนึ่ง แล้วก็ที่สองลงมา ใคร
เลย
คน5